นโพเพทัสนะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิตหมอดูตาทิพย์รายการผมเกี่ยวเรื่องการทำนายดวง ชีวิตของคนนะครับ แล้วก็บุคคลสำคัญ แต่ในเชิงของการบูรณาการนะครับ ความหมายของผมก็คือไม่มีการด่าทอไม่มีการเสียดสีไม่มีการทำลายชื่อเสียงและเกียรติยศของแต่ละคน แต่เป็นการทำนายดวงโดยรวมเกี่ยวเรื่องของสังคมการเมือง เศรษฐกิจ หรือว่าภัยพิบัติ หรืออุบัติเหตุต่างๆที่จะเกิดขึ้นครั้งใหญ่ในประเทศไทยหรือรอบโลกของเรานะครับ ถ้าใครอยากจะดูดวง25นาที4คำถามติดต่อได้กับผมที่ Line @popatas 2021นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดผมไลฟ์ทุกๆวันในช่องของผมนะครับช่องหมอแกนโพเพทัส แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Popatas Shop Popatas Thailand สะกดตามตัวเลยนะครับ POPATAS แล้วก็ Thailand ก็ THAILAND Popatas Thailand นะครับก็ รายการนี้เป็นรายการของการดูดวงการใช้พลังจิตหรือเรียกอย่างว่า Psychic ผมไม่ใช่ Fortune Teller นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดไม่ใช้เวลาตกฟากไม่ใช้อะไรอ้างอิงนะครับ แต่ใช้ Psychic ก็คือการใช้ Remote Viewing ฉะนั้นก็จะเป็นการถอดจิต ยิ่งกว่า Clairvoyance นะครับ คือการเห็นผีเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเห็นอนาคต เพราะว่าเราไม่ได้อิงเกี่ยวเรื่องของศาสนา ไม่ได้อิงเกี่ยวเรื่องการเมือง ฉะนั้นผมฝึกสมาธิมาแล้วผมเห็นความเป็นไปของโลกใบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเหมือนเดิม แล้วก็ดับศูนย์ เกิดขึ้นเหมือนเดิมแล้วดับศูนย์ความหมายก็คือจิตของมนุษย์มี พลังงานชนิดหนึ่งเป็นไมโครชิป แล้วมันก็กรอกข้อมูล เป็น รหัส แล้วรหัสตัวเนี้ย มันก็คือบ่งชี้ถึงรูปลักษณ์ อารมณ์ความคิดนิสัยของเราหรือ ความเป็นไปในการตัดสินใจหรือการดำเนินชีวิตหรือชะตาชีวิต วงรอบของ Cycle of Life ชีวิตของคนเราเนี่ยมันมีรอบวงของชีวิต แต่ละช่วงของเวลาที่เกิดมาเป็นสิ่งมีชีวิต เราก็จะเกิดมาทำอะไรแบบเดิมๆอันนี้เป็นความเชื่อฉะนั้น ก็ฟังหูไว้หูก็ได้นะครับแต่ผมแค่บอกว่ามันจะทำให้ตัวเรา เขาเรียกว่า เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ถ้าเราไปถอดรหัสตัวไมโครชิปตัวนี้ ฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถทำได้ถ้าอยากจะเปลี่ยนจากความยากจนให้เป็นความร่ำรวย จากความทุกข์ให้เป็นความสุข จากสิ่งที่ไม่สมหวังให้เป็นสมหวัง จากสิ่งที่ไม่พร้อมให้มีความพร้อม ทั้งหมดเนี่ยมันก็เหมือนการเจริญปัญญา แต่มันมากกว่าแค่สติปัญญาความรู้ มันลึกไปกว่าตรงนั้นก็คือระดับขั้นสูงของคลื่นพลังงานของสมอง เมื่อไหร่มันมีการถ่ายโอนข้อมูลใหม่ มันก็จะเปลี่ยนรหัสชีวิตของเรา แนวทางชีวิตการดำเนินชีวิตเราจะเปลี่ยนไปในไซเคิลหน้า แต่ถ้าเราฝึกลมหายใจโพเพทัสที่ไม่เกี่ยวศาสนา เกี่ยวกับเรื่องของลมหายใจโพเพทัสไปถอดรหัสไมโครชิปตัวนี้โดยตรง มันจะเปลี่ยนชีวิตเราตั้งแต่วินาทีที่เราเปลี่ยนลมหายใจ ฉะนั้นคุณผู้ชมลองเปลี่ยนนะครับ หายใจเข้าสุดกลั้น หายใจออกสุดกลั้น